สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ คณิตศาสตร์ไทบ้านมาพร้อมสูตรปี 67 ตัวเดิม ที่เข้าแล้วถึง 47 งวด ผิดแค่ 1 งวดเท่านั้นครับ งวดก่อนมาฝั่งละตัว วันนี้ผมจะเปิดสูตรให้ดูชัดๆว่า เลขเด่น 4 ตัวรอบนี้คืออะไร แล้วท้ายคลิปเราจะจับชุด 2 ตัวบนล่างให้ครบ ดูให้จบนะครับ เพราะงวดนี้มีสิทธิ์แตกแรงอีกแน่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดี ไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเสียงจาก AI นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับงวดที่แล้วตัวชนไม่มาเนาะมาตัวไม่ชนนะครับ จับคู่ให้ไม่เข้าเลยนะครับสองงวดติดแล้วนะครับ ก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่นะครับลาวพัฒนางวดนี้นะครับ วันที่ 31 ตุลาคม 68 นะครับ อันนี้คือเด่นบนล่างเนาะ1,110 หน่วยก็คือเด่นบนล่างนะครับ30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขมันมี 10 ตัวทุกงวดเนาะผมก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายมือกลุ่มที่ 1 480 นะครับ ตรงกลางนะครับ กลุ่มที่ 2 4 ตัวนะครับ 5712 นะครับ 5712และขวามือกลุ่มที่ 3 639 นะครับ ผมก็จะนำ3กลุ่มนี้นะครับ ไปจับชนกับเลขคำนวณมือ แล้วค่อยจับชุดให้นะครับท้ายคลิปนะครับ เราไปต่อที่สูตรคำนวณมือกันเลยนะครับ เรามาต่อที่สูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนาวันที่ 31 ตุลา68 นะครับ งวดที่แล้วก็ ออก 00 2500 นะครับ 4 ตัวก็ 2500 เนาะนี่ 4 ตัว 2500 จับคู่ให้ 24 ออก 25 โอ้ตัวชนไม่มา มาตัวไม่ชนนะครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ ว่ากันต่อ ทุกอย่างก็เป็นการเดาเท่านั้นนะครับ มาเริ่มที่ สูตรบอกว่านะครับ ให้สังเกตลูกศรนะครับ สูตรบอกว่าใช้หลักร้อยนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับทุกคนก็ทำตามได้นะครับ เอาเลข5นะครับนำเลข5มาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก1นะครับก็เป็น6พอได้6บวก1เป็น7นะครับพอได้7บวก1เป็น8นะครับ เด่น5 6 7 8นะครับ ทีนี้ผมก็จะไปนำเลขโปรแกรมนะครับ เลขจากสูตรโปรแกรมมาเทียบกันดูนะครับ และนี่คือ เลขจากโปรแกรมนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ผมจะย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบน ตรงนี้ แล้วผมก็แบ่งเป็น3กลุ่มเหมือนเดิมตามที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ตรงกลางนะครับเลข4ตัวนะครับ5 7 1 2นะครับ และผมก็นำ5712มาเทียบกับสูตรคำนวณมือ5 6 7 8ซึ่งมันชน2ตัว5กับ7นะครับ ใช้ทำเป็นตัววิ่งรูดเด้อ5กับ7นะครับ ผมก็จะจับกับซ้ายมือ480และขวามือ639นะครับ แล้วก็จะจับตัวรองด้วย1กับ2ผมก็จะตั้งนะครับ เริ่มจากเลข5นะครับ ซ้ายมือ480นะครับก็จับ54 58 50นะครับและขวามือ639ก็จับ56 53 59ต่อไปเลข7เนาะที่มันชนตัววิ่งรูด5กับ7นะครับ ก็74 7อะไรอีก78 70 76 73 79นะครับ อ้าวลืมทำตัวขั้น นี่ และตัวรอง ต่อไปตัวรองนะครับ51เนาะ52 71 72อันนี้คือตัวรองนะครับ ส่วนตัวเน้นก็จะทำเป็นตัวใหญ่ๆให้นะครับ นี่เด้อมองเห็นเนาะ นี่คือตัวเน้น ทวนให้นะครับนี่คือตัวเน้น54 58 50 56 53 59และเลข7นะครับ74 78 70 76 73 79นะครับ ตัวเล็กๆคือตัวรองนะครับ51 52 71 72นะครับอันนี้คือตัวรองนะครับ อาจจะเข้าคู่โต๊ดก็ได้นะครับอาจจะหลุดอีกก็ได้นะครับเพราะนี่คือการเดานะครับ สูตรที่1สูตรก็สอนไปแล้วเนาะ นี่สูตรสอนไปแล้วนะครับได้5 6 7 8ผมก็นำมาชนกับตรงกลางของเลขโปรแกรม5 7 1 2นะครับแล้วก็จับซ้ายขวาของเลขโปรแกรม อันนี้บอกทุกงวดเลยนะครับ ขอให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ต่อไปก็เป็นคุณนะครับที่ต้องเลือกเองตัดสินใจกันเอง ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ นี้ผมจับตามใจตัวเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนจับตามใจที่ตัวเองชอบนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับตรงกับบนล่างนะครับ ทั้งหมดนี้ตรงกับบนล่าง ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ